ทุกคนวันนี้เราจะมาลองแต่งหน้าด้วย palette ใหม่ที่เราเพิ่งซื้อมาเป็นของ Dasique นะคะ อันนี้ที่เราซื้อมาจะเป็นสี sweet cereal นะคะ ก็เดี๋ยวจะมาลองแต่งให้ทุกคนดูกันด้วยนะคะ เดี๋ยวมาแกะให้ดูกันเลยนะทุกคน นี่หน้าตากล่องมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แกะออกมา ข้างใน palette ก็จะเป็นสีประมาณนี้นะคะ อันนี้มันก็จะมีทั้งสี glitter แล้วก็สี matte เลยนะคะ สีก็จะเป็นโทน neutral neutral ประมาณนี้นะคะทุกคน ก็เดี๋ยวมาลองแต่งให้ดูกันนะคะ เริ่มแรกเราก็จะใช้เป็นสี matte นะคะ จะเป็นสีโทนน้ำตาลอ่อนอันนี้นะคะ เอามาทาให้ทั่วเปลือกตา คือสีสว่างมากทุกคน ทาแล้วตาคือแบบดู bright ขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็จะขอใช้สีน้ำตาลที่เข้มขึ้นอันนี้นะคะ เอามาขัดเบ้า สีก็คือเป็นธรรมชาติมากนะคะทุกคน เป็น palette ที่แต่งง่ายมาก เสร็จแล้วเราก็จะใช้เป็นสี glitter นะคะ อันนี้ก็จะใช้เป็นสีนี้แล้วกันนะ อันนี้นะคะ ก็จะใช้กับแปรงแบบนี้นะคะ จุ่มขึ้นมาหรือว่าใครจะใช้นิ้วก็ได้นะ สี glitter ก็คือวิ้งมาก จึ้งมาก แต่ว่าจะแอบฟอเอานิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ สีก็คือชัดมาก glitter แบบว่าวิ้งสวยมาก จากนั้นนะคะเราก็จะใช้สีเข้มนะ เอามาทำเป็นถุง dolly eye ข้างล่างนะคะ ให้มันดูแบบว่ามีมิตินูนขึ้นมาเพิ่มขึ้นนะคะ ก็จะใช้สีจาก palette อันนี้เลย Dasique นะคะ เอาเป็นสีนี้นะคะ จุ่มๆมานะ จะมาแอบทาตรงนี้สร้างให้มันเป็นถุงนิดนึงนะคะ จะใช้แปรงหัวแบบนี้นะคะ เอาสี glitter นะ สีไหนก็ได้นะคะ เพราะว่าสีมันจะแบบคล้ายๆกัน เดี๋ยวลองเป็นสีนี้แล้วกันนะคะ เอามาเขียนตรงเส้นถุงนะ ให้มันดูแบบว่ามีความวิ้งวิงนะคะ ตามันจะได้ดูตื่นขึ้น สีก็คือวิงจึ้งมาก glitter คือแบบว่าชัดมาก กรีดอายไลเนอร์กันนะคะอายไลเนอร์วันนี้จะใช้เป็นของ Brow It นะคะ สีดำเลยนะ เพราะว่า วันนี้เอามาแค่สีดำนะคะ ก็จะเขียนเน้นไปตรงที่ปลายๆพอนะคะ แล้วก็มาดัดขนตากันนะคะ ปัดมาสคาร่าวันนี้ใช้เป็นของ Canmake นะคะ สีน้ำตาลเข้ม ปัดขนตาล่างนิดนึงนะ จากนั้นก็จะเติม blush on ลูกรักนะคะ Dior สีชมพูเบอร์ 01 นะคะ ให้ดูสีนะคะ ชมพู pink มาก แอบเติมที่หน้าแก้มนะคะ ให้มันดูบาร์บี้ขึ้นนะคะ ปัดเป็นวงกลมที่หน้าแก้มแบบนี้เลยนะคะทุกคน ไฮไลท์วันนี้นะคะจะใช้สี glitter ของ palette Dasique อันเดิมนะคะ คือสี glitter เยอะมากนะคะ palette นี้ ขอใช้เป็นสีนวลๆสีนี้แล้วกันนะ เติมไปที่สันจมูกนะคะ คือวิงมากนะคะ แล้วก็ Oh my god glitter คือจึ้งมาก สุดท้ายมาทาปากกันนะคะทุกคน เริ่มแรกเราจะใช้เป็นของลากาสีเบอร์ 01 นะคะ ทาเป็น base ไปก่อน อันนี้มันก็จะให้สีแบบชมพูอ่อนๆนะคะ อมส้มนิดนึงนะคะ ก็จะเติมโรแมนนะคะ อันนี้จะเป็นสีเบอร์ 08 สีออกเบอร์รี่เบอร์รี่แบบนี้นะคะ ทาทับเข้าไปข้างในนิดนึง ให้มันดูแดงกลับขึ้นนะ และนี่ก็เป็นลุคที่ได้นะคะจาก palette Dasique สี Sweet Cereal นะคะ ถ้าชอบก็ไปซื้อตามกันได้นะคะ